เข้าละ
เอาไม้ตียุงให้หน่อย
โอเค เฮ้ย
นี่มันมาล่ออยู่นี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 ่
คืออะไร
อยู่นี่ไม้ตียุงตัวนี้
อืม
มันนี่พอไม้ตียุงมามันก็ไป
อือฮึ มา
จะจำอะไรได้มั่งหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยนานแล้วไม่ได้มานานแล้วนะเนี่ยจุมจีเนี่ย
อืม เนอะ อืม อืม ทำไมต้องไปนั่งทับสูงเลยอ่ะ
ก็มันเตี้ยไง
แพลนของปีหมุยนี้ว่าไง ปีหมุย
ไม่มีแผนอะไรเลยไม่มีความที่ว่า
อืม
เปลี่ยนแปลงอะไรเลยในตัวเรา
เลอ
เพราะว่ามันเป็นแค่ตัวเลข64แล้วก็65เฉยๆเพราะตราบใดคนยังนิสัยเดิม
อืม เรา
เรายังนิสัยเดิมอยู่
อืม
ก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว
เลอ
ถ้าว่าเรายังมีความเปลี่ยนแปลงในตัวเราเราก็
อืม
ได้ขึ้นมาอีกคืบหนึ่ง
ไอ้คำว่าเปลี่ยนแปลงนี่คือจากเดิมเป็นอะไร
จากเดิมหมกมุ่น
มุกพูดเรื่องอะไร
ในทุกๆอย่าง
อืม
ถ้าเราเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นเท่ากับว่า สูงขึ้นมาคืบหนึ่ง
เลอ
ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเราก็
เปลี่ยนแปลงจากอะไรเดิมเรามีอะไรเช่น
เปลี่ยนแปลง เช่นอย่างเรา ไม่รู้เราก็ได้รู้ขึ้น
ไม่รู้เรื่องอะไรถ้ารู้ขึ้นรู้เรื่องอะไร
ไม่รู้ว่าก๋วยเตี๋ยวใส่พริกหรือใส่อะไรมั่งน้ำส้มหรืออะไรพวกนี้
เอ้ย
<laughs>
ตกลง จะได้เรื่องไหมเนี่ยดนตรี
ก็ไม่ต้องให้มันได้เรื่องหรอก
อืม
จะได้ไม่ต้องไปงงไปเป็นงงกันอยู่
เลอ เออ อ่ะ
<laughs> จะรู้เรื่องทำไม
อ้าว เหรอ
ให้เข้าใจตัวเราก็พอ
อ๋อ
<laughs>
ไม่ต้องรู้ เรื่องเขา ให้รู้เรื่องเรา
ก็พอ
ต้องการกำลังจุยไหมกำลังจุยกำลังคิดแล้วว่าต้องการกำลังจุยมีไหม
กำลังใจนี่แบบต้องทำเองอ่ะเอาเองทำเองได้ไม่ต้องการจากใคร
อืม เอ้ย นี่สวนกระแสโลกเขาเนี่ยกระแสโลกเขาต้องการกำลังจุยนะเขาบอกไม่มีกำลังจุยไม่ได้นะอยู่ลำบากชีวิตไปต่อไม่ได้
ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่มันสิ
เฮ้ยพูดงี้หมายความว่าไงอะสวนนะเนี่ย
เพราะว่าคนเรามันต้องให้กำลังใจตัวเราเอง
อืม
ไปรอจากคนอื่นนะ เขาพูดว่ากำลังใจ
อืม
กำลังใจ
อืม
กำลังใจ เป็นลมพูดออกไปมันก็หายไปแล้ว
แต่ถ้าทำเอง
ถ้าเราทำเองเราก็ได้กับตัวเอง
เหมือนกับพูดไปเรื่อย
ใช่
กับทำไปเรื่อย
ทำไปเรื่อยเราก็ได้
เราก็ได้มากกว่า
ได้มากกว่า
พูดไปเรื่อยนี่ไม่ได้เลย
ไปลมพูดลอยไปนู่น
หลอย หลอยไปเรื่อยใช่ไหมครับมาดิคุชเนาะพิมพ์ไปเรื่อย
ใช่ อืม
พิมพ์ไปเรื่อยหลอยไปเรื่อยฟังไปเรื่อย
อืม อืม
ไม่เหมือนพูดไปเรื่อยพูดคือทำถ้าเราพูดเราทำ
ใช่ อืมอืม
นะครับมาดิคุชพิมพ์ไปเรื่อยหลอย
ลอยไปเรื่อย
ไม่ได้เป็นทำหรอถ้าพิมพ์
มันก็แค่พิมพ์เป็นตัวอักษรไง
ก็คือมันขึ้นอย่างว่าเขาหรือเรา
อืมอืมอืมด้วยแต่
ใช่ไหม เราดูหรือเขาทำให้ดู
เราทำเอง
ไม่เราดูเขาหรือเขาทำให้เราดูถ้าจะยึดหลักว่าเราจะอะไรเป็นตัวสาระสำคัญ เราดูเขาหรือเขาทำให้เราดู เก้าอี้ให้เรานั่งหรือเก้าอี้มันให้เรานั่ง
เรานั่งเก้าอี้
เรานั่งเก้าอี้ หรือเก้าอี้ให้เรานั่ง ตัวไหน
เรานั่งเก้าอี้
โอเคเรามานั่งดูหรือ TTM พูดให้ฟังเอาไหนครับ
เรามานั่งดู
เรานั่งดู
อืม
ถ้าไม่มี TTM พูดให้ฟังล่ะ จะดูได้ไง
อืมอันนี้
ของสอง
ของสองสิ่งอยู่ที่เดียวกัน
เฮ้ยสุดยอดเลยทำไมวันนี้
อืม
มาดิคุช
ไม่ยังไม่ค่อย
เอามาเงกะมา มาเงกะมา ปรุงมา
ปุ้ง
ว้า
กลับมา
อะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไอเจ็บแล้วเอ้
ไม่เจ็บเพราะรู้ลงว่ามันมีของป้องกัน
ย ไม่ มันมีนี่แล้วนะ
เออ
อ่ะอย่าลืมนะว่าเราดูเขา เรามาดู กับเขาทำให้เราดู ของสอนศิลป์
อยู่ที่เดียวกัน
ที่เดียวกุลนี่ไหมครับทีนี้ถ้าตัดตอนเราล่ะอะตัดตอนคำว่าเรา เราใช่เขาไหม
เราไม่ใช่
เราไม่ใช่เขาโอเคไหมครับบริคุช
แต่เราดูเขาแล้วเรามาทำเอาเอง
เราดูเขาเราทำเอง
เออ
ไม่ใช่ว่าเราดูเขาแล้วหลอยไปตาม
อ่า ตามเขา
เขา นึกออกไหมครับมาริคุชเพราะว่าการดูเขาฟังเขา
นึกออกนึกออก
ดูด้วยหูฟังด้วยตา ไม่งนนะมาริคุช
ไม่งงไม่งง
นี่ไม่ใช่ภาษาตลสตลหอนะ
อืม
ดูด้วยหูฟังด้วยตา
อืม
ตาเป็นประเสียนหรือเป็นประแส
เป็นประเสียน
เป็นประเสียหรือเป็นประแสให้แน่ตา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 เห็น
ประเสีย แต่ประแสประแส
ประแส ประแสเก่งมากเอาเงเกงกะมา พุทธ
ปุ๊ก
<laughs> ตลอดนะเราเนี่ยฮะ
นานแล้วนานแล้วไม่ได้เข้าเรียนนะเลยงนงนว่างนงนว่ะ
ตลอดนะเราเนี่ย ตลสตลหอเนี่ย
เออ
โอเค เอาตาฟังหูไปดูโอเคนะครับบริคุช
อืม
พอดูเสร็จไม่หลอยตามเขาคือเราทำเอง
ถูกต้อง
นึกออกไหมครับบริคุช
อืม
ถ้าฉะนั้นเป็นไงว่าเขานะฟังให้ดีนะเราดูเขาแสดงว่าเขาต้องมีดีกว่า
แน่นอน
เราแน่นอนไม่งั้นเราจะเสียเวลาหรือใช้เวลาดูเขาทำไมถูกไหมครับมาดิคุช
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าอะไรครับเราไม่มีเหมือนเขา
ถูกต้อง
มาดิคุช
อืม
เราจึงต้องการดูเขาเพื่อให้รู้
ให้รู้และรู้เป็นตัวอย่าง
รู้อะไร รู้อะไรรู้ตัว
รู้ตัวเรา
เราแสดงว่าเราขาดหรือเราเกินครับ เราไม่มี
เราขาด
เราขาดเราจึงต้องดูเขาเพื่อเติมเต็ม
ให้เรา
ให้เราแสดงว่าเราพร่องกว่า มีน้อยกว่า
ถูกต้อง มีน้อยกว่า
มีไม่เท่าเขาและหรือเป็นไม่ได้เหมือนกับ
เขา
เขาเราจึงดู
ดูเขา
เพื่อเติมเต็มให้กับตัว
ใช่ตัวเรา
เราสรุปว่าใครหลอยครับทีนี้
เรา
เราหลอยนะครับเราบกพร่องนั่นเองนะครับมาดิคุตเพราะฉะนั้นเมื่อเราหลอยเราดูเขาเราหลอยถ้าเราไม่ดูเขาล่ะเราอยู่ได้ไหม
อืม เราก็อยู่ได้แบบหลอยๆถ้าเราดูเขาเราก็ได้จำมาได้เราก็ไม่หลอยแล้วทีนี้
หลอยหลอยไป อืม อืม
เราก็จะมี
อืม
ทำ
อืม
ทำเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้
ทำไมเราไม่ทำเองเลยตำตรีไม่ต้องไปดูเขา ไม่ทำเองไปเลยพูดเองคิดเองชงเองทำเองพูดเองเขียนเองพิมพ์เองทำเองทุกอย่างเลยทำไมอ่ะ
เพราะว่าตัวเรา
ยัง
ยังไม่รู้เท่าเขา
เท่าเขาไม่รู้เท่าตัวเราไปเลยล่ะ
อืม เออไม่รู้เท่าตัวเราก็ได้แต่
ไม่คือหมายถึงว่าก็ถ้าเราต้องพึ่งพาเขาอยู่ตลอดเราก็ต้องดูเขามาพิมพ์หาเขาพูดถึงเขา
อืม อืม
ทำไมวันไหนมีไหนจะพูดถึงตัวเราพิมพ์หาเราเขียนถึงเรา
อันนี้มันก็ต้องมาอีกหมวดหมู่หนึ่ง
ยังไง
พอเราได้ดูแล้วเราก็มา
ดูอะไรก็ในเมื่อก็ดูเขาทำไมแล้วจุมตรี
ดูเขาไง แล้วเราก็มันจะไม่รู้วิธีสิ
อ้าวไม่รู้วิธีได้ไงในเมื่อเรากับเขาก็ คือกันหรือเปล่า หรือไงหรือไม่คือ อะไรเป็นเงื่อนไขเงื่อนขุย
มัน บางทีเขาอาจฉลาดกว่าเราอ่ะ
เขาก็แค่อาจจะเขาไม่ได้ดีกว่าเรา
อืมบางทีเราก็ฉลาดกว่าเขาแต่เรายังไอ้นี่ไม่ได้ใช่ไหม
กำลังจะบอกว่าที่เรามาดูเขาและพิมพ์ถึงเขาคือเราฉลาดน้อยกว่าเขาเงี้ยเหรอเอาแค่นี้เองเหรอเอาแค่นี้เหรอวันนี้เอาแค่นี้เหรอ
<laughs> งงงเราอาจฉลาดกว่าเขาแล้วเรายังแต่เรายังดึงออกมาไม่ได้
หรือเราฉลาดกว่าเขาแต่เรามาดูเขาโง่กว่าเรา
เออ น่าจะใช่
เราฉลาดกว่าเราเลยมาดูของโง่
อืมมาดูเรื่องโง่ๆแล้วก็ มาฉลาด
หรือ
มากอีกทีหนึ่ง
<laughs> ฉลาดจากการที่ดูของโง่
เออ
เอ้า
เอาในความโง่นั้นมันมีความฉลาดซ่อนซ้อนอยู่นะ
เลอ
เออ ถ้าคิดดีๆน่ะ
ตกลงเอาแล้วตกลงเราฉลาดที่ดูเขา
เรา
หรือว่าเขาฉลาดที่ให้เราดูว่าเราโง่
เราเนี่ยตัวเราเนี่ยนะ ในความคิดตรงเนี้ยไม่รู้ถูกหรือผิดเราตัวเราทั้งโง่ทั้งฉลาด
ในที่เดียวกัน
อืม
อ๋อสรุปแล้วหมายความว่าเราพึ่งเขาหรือเขาพึ่งเรา
อืม เราพึ่งเราสิ
เราพึ่งตัวเรา
เราต้องทำ
เราพึ่งเขา เขานะ
อืม
กับพึ่งตัวเรา ถามว่า
อืม
นะ อะไรทำให้เราไปต่อได้ครับมาริคุช
เพราะเรามีความเข้าใจ
ถามว่าอะไร จุมตรี
ถามว่าอะไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สิ
เราพึ่งเขา หรือตัวเราพึ่งตัวเรา อันไหนทำให้เราไปต่อได้มากกว่ากันมาริคุช
เพราะว่าเราพึ่งตัวเรา
เราพึ่งตัวเรา
อืม
แสดงว่าเรามาพึ่งเขาอยู่แสดงว่าเราพึ่งตัวเราเอง
มาพึ่งเขาอยู่พึ่งตัว
เราพึ่งเขาอยู่เราพึ่ง